สบายดีทุกคนสบายดีเอซีทางพังลาวทางไทยกัทางต่างประเทศเนาะอ่ามาพบพพกันอีกแล้วครับสองอ้น้องสาวเราขมวนเนาะโอ้ยมื่อนี้เห็นบรรยากาศแบบนี้เท็ดอย่างทุกคนตู้สิพาทุกคนมาเก็บหอยตามุ่งไหุ้่งหน้าเนาะอ่าบึ่งบรรยากาศบรรยากาศอันคำํำแรงแรงตาเวียนไกด์สตุกดินทุกคนเฮงไอ้น้องก็เลยสิพาทุกคนมา เลาะเก็บหอยหอยแดงหรือว่าหอยอย่างไรใต้หอยเซอรี่หรือว่าหอยมากหมดูแม่แล้วเนาะวานี้หา<ม>น้องตูห่หาคินฮอดคินฮอดเพราะว่าน้องตู้ค่ะโบไ้มาโบได้ามาอย่างโบได้อันนั้นน้ำไอ้ใต้เพื่อนโบไ้เฮ็ดอันสุ่มน้ำไอ้ใต้เพื่อนตู้ก็เลยแบบว่าโอ้ยว่าไอ้ใต้หั่นกับปุ่าน้องตู้เลยเนาะน้องตู่า๋อน้องตูค่ะเด,ดนะนนอะทุกคนเนาะน้องตู้ไปใส่น้องตู้ไปครับจ้ากระตู น้องตู้ขึ้นไปหับจ้างล้างกระตุกเลยทุกคนโอ้ยแม่นนี่แหละทุกคนด้วยหาเสากกลิ่นค่ำนะอ้าวมื้อนี้กะตู้ว่างแล้วมื้อนี้ตู้ว่างแล้วตู้ก็เลยสิพาทุกคนหันไปเลาะเก็บหอยเลยอ้าวบ่กอย่างไรเนาะทุกคนป่ะบัดน,นี้นําหลังตู้กั็ไปตายมาเลยป่ะไปทุ่นก่อนทุกคนบัดน,นี้กันตายกันซีได้ลงแลระดับนี่เบิง่งเบิ่งท่าการลงของเฮาเน่ หาเลาะเก็บหอยใต้กันได้แล้วนี่สีหน่วยหอยยังหอยยังหอยเชอรี่แม่บุมีหอยขี้กระต่ายเลยหอยตายเดะหอยขี้กระต่ายแบบนี้หอยขี้กระต่าไตคนสิเป็นอันนี้ถือคนหอยเชอรี่ได้ส้าหอยเชอรี่กันสิเป็นแบบนี้หอยเชอรี่อ่ะลองมาเปรียบเทียบบุ้งดูเขาเขาเบิ่งอนไรไหนเบิ่งตัวนี้นี่เลยอ่าโบก่อนนี้เบิ่งอันตามัน โอ้แบบหอยขี้กระใต้แหละมันมันสีแบบ <Man. S 2> จมจมเลยทุกคนจมจอมอันนี้สีจม <Man. S 2> จอม,จมอันนี้จะกวงกวง <Man. S 2> อหอยซุรีกับหอยขี้กระใต้ไปเก็บต่อ มีแต่อะไรมีแต่เหวมีแต่เหวน้องตู่ทำอะไรน้องตูเ่เบิ่งป่าทุกคนป่าชิวน้อยลอยลๆๆๆๆป่าน้องตู่เห็นไหมนี่น้องตู่ตยังมาซ่อนอีกเด้น้ำก็ใสเนาะนป่าไปตายยังมาซ่อนขนาดทุกคน มาเด้อทุกคนเด้อมาส้นน้ำตู้เด้อเท่านาเด้อมาส้อนอาหาปลาชิวคับมาการหอยน้ำตู้ตูห้หะเตรียมพร้อมเลยเห็นบ่ตู้เขาใส่โคมไว้เลยจักปิดตะเบิ่งบวปิดตเบิง <c oughs> <c oughs> มาทุกคนนำหลังตู้มา,าทุกคนป่าเต็มเลยใช่ใส่ใช่ใชเ่เป็นพุ่งเป็นพุ่มไปเลยดีดีโอมันแหล่นไวเลยทุกคน,น,นทุกคนเห็นบ่ค่ะดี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 ตเห็นแล้ว โอ้น้ำก็ใสได้ๆด hmm. hmm. oh, okay. yeah, ้ท so ุกคนป่าน mm ้อยนี ok uh, ่ไปใช้แล yeah, right. ้วโอ้ม um, ันมันแหลนไวนะทุกคนอ่ะฮะมีกบอีกกบแหลนไปเลยอะไรบ่อนกบกบกบเครียดโอ้กบเครียดน้ำก็ใสทุกคนนี่อาน้อสดคาเฟ่ทุกคนเลยนี่นะมากมากเลยบรรยากาศใส่น่าคนวันนี้ก็บไกด์ชิคคัมชิมืดแล้วนี่อ่าตะเวนกียัก ตกดิ่นแล้วงามขนาดเลยทุกคนนี่้นี่น้องตูฝเพหาหอยอยู่ตาเ็นตกดิ่นกับพรมงามเลยทุกคนดูบรรยากาศโอ้ยมืดชุ่มแล้วฮะาทุกคนน้องตู่ได้ไดหอยใช่ เด้หอยนี่ตดูเสี่ยวก่อนเด้อะไปที่แม่ก็เห็นทุกคนอ่าทุกคนแถวนี้หลายนะเลยเด็กใช่เด็กสองน่วยอ่าอยู่ในจุ้มเดี๋ยวน่อยู่ในกระมีเดี๋ยทุกคนนี่จุ้มเดี๋ยวสองน่วยเลยทุกคนบุญเดี๋ยหนึ่งตูดได้สี่นวดใส่แม่เนี่ยเด็ทุกคนหน่วยสองน่วย ใช่แต่ว่ามันเป็นหอยจูบหอยจูบก็หอยอันหอยขมโดยหอยขมหอยขมกับหอยจู่ปลาบอกวมันมีอยากกินแกงหอยจูบ่บางคนดูว่าเกงหอยขมบากคนวานประตูพาไปหาอีกคนเดิมมันช่มีหลายปลาอีาแม่ลุยขนาดทุกคนเบิ่งน้องตู่พลุยเนาะเบิ่งน้องตู่พลุยลงว่าของพบุฟเฟ่ นี่กคือบรรยากาศนะทุกคนเนาะนี่ตาเอต้าเอต้าเฮ็ดปสั่งอันนี้นั่งอยู่เพราะว่าบโบหมานมื้อนี้ค่ะ<บ>ตายบโบหมานบ่ได้หอยบ่ได้หอยจังเลยตายค่ะบ่บ่ได้เลยหาน้ยองตู่ยังได้ก็เลยนั่งเมื่อยแล้วแล้วก็มาพักก่อนเมื่อยบุกขี้ต้มแล้วเบิ่งเกือบเตรียมพร้อมท,ทุกทุกสถานาการณ์เนาะนี่เกือบมากคยังบ่ได้อยู่ตายกะ อ่ะทุกคนทางนี้อีแม่อีแม่ก็น่าอีแม่เมื่อยอีแม่ก็เมื่อยอีแม่บ่กบัได้หอยมือนี้ย่างน้ำฝนตกฝนตกอยู่แต่แปลว่ามันมันบัรินเนาะมือนี้มันลินละเออหอยมันออกแล้วสำนึกมือนี้มันมือมือนี้มันแดดมือนี้มันมีแดดมีอย่างนี้มือนี้มีแดดอากาศก็เลยร้อนหอยก็เลยบ่มีหอยหอม เออหอยเหม็นเนาะหอยเหม็นมีมีแต่หอยหอมไม่เห็นบอกมันเป็นหอยเซีรีบอกหอยเซีรีกับหอยหอมหอยมากไหมกับหอยหอมหอมหมดเลยประเภทเรื่องหอยค่ะหอมปลาทุกคนบรรยากาศนกกระบินไปบินมาทุกคนกระสีเคึืมๆมาอีละทุกคนเอ้ยเห็นว่าดำๆมาอีกแล้วทุกคนคือสีแบบผลก็คือสีตกอีละ ปลาซุฮเฮาตั้งหมูมาเลยซเฮาได้หอยจังหน่วยนหน่วยตายได้หอยนับก่อนเด้อหนึ่งหอยยังอันนะสองได้อันนี้หอยหอยจูบอาหอยจุบสองหน่วยผู้หอยจุบสองหน่วยว้าหอยจุบหอยขมนี่นี่ก็จะเป็นหอยเซอรี่ แต่ว่าเท่ากับพยายามเนาะแม่เนี่อันหอ,อยเซอรี่ได้สามอันสามนุวยนี่ <ac> <c oughs> <c oughs> นี่ก็จะเป็นหอยกระต่ายนั่นเองนี 3, <insan> ่อ้าวเนี่ยเราสองเนี่ยเราสามแต่ว่าหอยเซอรี่น้ำหน้าหน่อยตายเนาะหอยกระต่ายหอยกระต่ายได้สามหอยกระต่ายหอยกระต่ายนี่หอยน้อยสองหอยกระต่ายใหญ่นี่หน่วยหนึ่งเพิ่นทันน้ำแนวนี้ก็ได้อีกเลยทุกคนเลย ไปเบาเขาเขาเลาะเลาะหาอีกเบาเลาะหางขั้นบัลลูนแล้วเขากับกับปเลยเ <ไป S 2> นาะเบาอินคนสุดท้ายกับขำตึ๊บแล้วนี่กับจะเป็นน้องตู้เฮาเนาะนี่เพื <ไป S 1> ่อนก็ได้ไตรคมเปินว่าน้องตู้ของเฮานี่ตั้งใจหาน่าอะไรทุกคนกุรายเลยทุกคนเปิ่พื่อนกับส่องอีกเลยทุกคนผมเปิร์เฮ็ด

นี่นี่นี่อีนี่นี่นี่หอยขมอันนี้หอยจูบนั่นเองนี่เดี๋ยวเดี๋นี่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 ก็มีนี่แหละอันนี้อันนี้อนี่ทุกคนว้าวตู้เริ่มมาแอะไลยทุกคนนี่ก็จะเป็นมือเลทุกคนตู่ขุ่นงอมหอยเขื่นว่ะ มืดแล้วเอาทุกคนวันนี้กะใตก้กะหาหาหอยเนาะได้ตั้งแต่หัวแรงจนค่ำตึบแล้วใตก็มาได้หนึ่งน่วยอยู่นี่ที่เองน,ออน,อนี่นี่นนี่นนหาจนเจอหรือเธอไม่มีน,น,นี่หอยทุกคน,นได้แล้วตาตนี้ เป็นประวัติการของตายได้หนึ่งน้อยนี่อ,อ้าวใสกระลดงกัวหูกไปโต้าโต้แบบนี้ได้ตู้เห็นหน่อยหนึ่งอยู่นี้ได้ดิอโอได้อีกแล้วหน่อยหนึ่งนี่หอยนี่นใส่ไว้น้องตู้เพื่อนกับมานอีกแล้วทุกคน แหมทุกคนนี่แซ่บดีเด้ตู้ได้อีแล้วทุกคนเลยน้อยใหญ่เนาะมันีเนาะดยตู้หมาเป็นเบามันนี่หลายเนาะแถวนี้เนาะมามาเบอร์คันแม่แม่กระชื่กระคุน้ำหลังดีแม่เลยอันคนเอ้ยมันคขำมันมืดแล้วแสงกับวิยญาณมีแล้วเนาะแห่แถวนี้มัมีอ้นมีแต่โูป่าเดียวใจดูป่าเลยนี่ ใชป่าเออเดนี่นี่นี่ป่านี่ปาลอยกันคืนป่าลอยคนไปไปเบิกทางใหม่ไปไปเลยตุ้มหมานว่ทุกคนตุ่หมานแท้นี่น้องตู่คนนี้นตุ้หมานีดีๆเอ่ะเจเๆว่ตัวนี้น้อยๆน้อยๆๆจิ๋วๆิทุกคน ได้ว,ว่าเฮาสิบวอเนาะเฮาสิปลาให้มันใหญ่ปลามันลงเพิ่นว่าเพิน่นเพิ่นงามแล้วเพิ่นยังใจดีทุกคน,นสวยลงแล้วทุกคนสูดตซอ่อีกก่อนเด้อเสียงอะไรเอ่ยม,มิบมับมิบมับน้องตู่เนาะทุกคนโมเมนต์แสงกระสือเลยทุกคนแสงโคมของน้องตู่นั่นเองนี่เพิน่นตั้งใจเลยทุกคนเบอร์หกเพิ่น ไตกระหย่างมาหากลงได้ๆทุกคนหอยหอยกำลังลอยทุกคนจับขึ้นมาแล้วเดี๋ยวยังให้ยังให้ทุกคนบว่ามันลอยอุ้ยมันปลอมลงหรือล่าแห้งนะทุกคนอยู่นี่อีกเนี่ ุกคนนหลลาายยขดเอ,อันนี้จะเป็นหนองบอกเนื้อมองดูเนื้อมองดูน้องตู่<ด>ทุกคนนี้เนี่ยก็จะเป็นหนองบัวใช่ว่าดอกบัวใส่เน,น,นื้ดอกบัวใช่ดอกบัวแอนี่นี่ดอกบัวกำลังพุ่นคืนน้าน้ำกำลังสิบบาทหน้าน้ำเนาะนหนองบัวเนื้อไปทางอื่นเจ้าเนื้ออ้อาเนาะทุกคนเนาะ น้องตู้กับเกิยใต้ก็ได้หลายเป็นสมควรนะทุกคนเลยนาเนาะแต่ว่าวันนี้มันก็มืดค่ำนะทุกคนเอยน้องตู้กับเว้ยใต้ก็ใช้ขอโตไปก่อนเด้แต่ก็ที่จักกันไปกับขอความกขอบใจทุกคนโดยที่เข้ามาติดตามฮับโซงโซยน้องสาวเราคฮะเนาะอา แต่ว่าโมนี้ข่อมแห้งแล้วเลยนกจุกไป้ต่ก็เสียยานแล้วแบบนี้น่ะตึกแล้วค่ะเพแล้วเท้าก็เสียได้ขอตัวไปการหอยโตอี้โองมานะแต่ก็ชิจ้ากัดไปแต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้โซยน้องสาวเาาข้ามวัวน้องที่ชิดแไม่ไม่ต่อไปเด้อสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนบ๊ายบาย